ระบบ iThesis สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะแนะนำการดาวน์โหลด Add-in และการติดตั้ง iThesis Add-in ค่ะ ก่อนอื่น ผู้ใช้งานจะต้องไปยังเว็บพอร์ทัลระบบ iThesis โดยสามารถดาวน์โหลด Add-in ได้จากแถบเครื่องมือ Microsoft Word Add-in โดยเลือกดาวน์โหลด Add-in ให้ตรงตามสถาปัตยกรรมของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้งาน การติดตั้ง Add-in คลิก Next ที่หน้าต่าง Welcome to this iThesis Setup Wizard คลิก Next ที่หน้าต่าง Select Installation Folder คลิก Next ที่หน้าต่าง Confirm Installation และรอกระทั่งการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ การ Activate Add-in ล็อกอินเข้าใช้งานบนเว็บพอร์ทัลด้วย Username Password ของตนเอง และคลิกที่ปุ่ม Login คลิกที่ภาพประจำตัว คลิกที่เครื่องมือ Setting คัดลอกรหัส Add-in Activate Key เพื่อใช้ในการ Activate Add-in จากนั้นเปิดโปรแกรม Microsoft Word และคลิกที่ iThesis Ribbon วาง Add-in Activate Key ลงในฟอร์มที่ปรากฏขึ้น และคลิกที่ปุ่ม Activate รอกระทั่งเครื่องมือต่างๆ ใน iThesis Ribbon ใช้งานได้ คลิกที่ปุ่ม Login จะปรากฏ iThesis Panel ทางด้านขวามือ ให้กรอก Username Password และคลิกที่ปุ่ม Login เพื่อเริ่มใช้งาน Add-in ขอบคุณค่ะ